คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
สู้ๆครับวันนี้ กับ3ด่าน อีกครั้งของปีที่แล้วที่เรามาทำเมื่อวันที่22นะคะวันนี้เราก็เลยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีนี้22ตรงวันจันทร์เนาะเราก็เลยขยับขึ้นมาเร็ว1สัปดาห์นะคะตามที่เราเคยกล่าวไว้เมื่อปี63ว่าเราจะมาทำอีกครั้งหนึ่ง โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วนะคะผม 7:30แล้วเราก็ขึ้นหน้าด่าน 8 โมงเหมือนเดิม <laughs> นี่คือจะทำ3ด่านแต่ก็ ยังลีลาอยู่
จะมาทำ อะไรนะ จะมาทำคอนเทนต์แล้วเขาก็ลืมอุปกรณ์กล้อง ถ่ายเองก็ได้ ถ่ายเองได้8 โมง เช้า8 โมง
เนินหอมนะคะ8 โมงกับเนินหอม มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะถึงแอ่งกระทะกันกี่โมง ไม่ไหวบอกไหวพูดเลยแค่ท้องเสียกับวจดมาแค่นั้นเอง <laughs> แต่ตอนนี้เราก็รอจ่ายค่าด่านอยู่นะคะผม จักรยาน0 บาทแต่คิดค่าคนปั่นขึ้นไปนะคะจักรยานไม่คิดคิดค่าคน ปั่นก็จะเป็นเด็กเราก็จะเสีย20 บาทนะคะ <laughs> ถ้าเกิดอายุมากกว่า14 ปีก็40 บาทนะคะผม8:02
ไป
ด่านเนินหอมมาดูนะคะว่าเขาเขียวไม่เขาแอ่งกระทะกันถึงกี่โมง
ไป ไป
รอไปก่อน
อ๋อ
เอายัง เอายัง
ไปรีบไปเถอะ
10% เนาะ หัวใจ166หอบเป็นควายเลย เนินหอมหรือเรียกเนินแรกดี150กับหัวใจไม่ใช่ระยะทาง
เออ จะสวย
นี่ปั่นได้แค่นี้เหรอคะความเร็ว อยากให้ Panee ต้องลากนะ ไม่มีนมแล้วว่าไงไม่มีนมนี่ปั่นไม่ออกเลยเหรอครับ เฮ้ย คุณเพนด้าไอ้เชี่ยใส่จานใหญ่มา ดู ไม่เหนื่อย <laughs> กำลังจะบ่นโปรว่ามาวะ เฮ้ยขึ้นเนินใส่จานใหญ่ ถึงว่าทำไมเหนื่อยจัง เหงื่อท่วม เขาใหญ่หนาวมาก ฟันออกปากเลยจ้า ฟันเหยิน เฮ้ย ผู้ชายนักแสดง ดีเด่น เหนื่อยชิบเป่ง เฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
15 โล เขาใหญ่หนาวมาก แดดร้อนโคตร เฮ้ย เห็นไหม เออเรา
ไปไหนแล้วกล้องอ่ะ เห็นอยู่มั้ง
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว ร้อนจนลิงไม่ออกมาเลย มีแต่ลิงปั่นอยู่นี่
มีเร่งมาด้วยนะเร่งมาทำไม
ดูในคลิปขำเลย
ดาราดารา
ว้ายเล่นกับเขาไม่รู้จัก และอย่างเอามุกเราไปเล่นจ่ายตังมา
อ่า อ่า
ทางไม่ดี
ตามไม่ดี โอ้
คุณลุงรอเราด้วย หันไปดู หันไปดูแล้วเขา
หมดแล้ว
หมดแล้วคือ เนี่ยเหรอลืมเบามือไอ้เบาเท้า
เยี่ยมมาก
ใครป่วย
อ่ะ
เขาป่วย
เออ
9 กิโล กับตรงนี้ครับถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลยครับ
โคตรเหนื่อย 8:47
รถข้างหน้า
9:36 นาทีค่ะ ไปนะ
อืม
และเรื่องร้ายที่ผ่านก็ไม่มีน้ำตาเท่านั้น และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ แบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่รั
ฮะ เออไม่เป็นไร
กแค่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม และให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
สั่งได้เลยปะคะ <laughs> ได้ค่ะ ตอนนี้9:55 นาทีครับผม เรามาถึง แยกเขาเขียวครับผมแวะกินข้าวก่อนนะ นี่เราเจอร้านข้าว ตรงนี้นะ เราจะได้ไม่ต้องไปกินที่ศูนย์อาหารแล้วครับ โพอันชีมาครับ นี่ร้านข้าวตรงนี้ครับ ข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่งแล้วก็ข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวหนึ่งข้าวน้อยๆนะคะทั้งสองจาน ร้อนเขาเขียวหนาวมากนะหนาวจนฟันออกมาก เรามาถึงก็9:55นะคะ ตอนนี้ก็รอข้าวก็น่าจะขึ้นเขาเขียวน่าจะ10:30ก็พยายามทำเวลาให้ได้ไวที่สุดเพราะกลัวมืด เขาเรียกอะไรกลัวมันอากาศมันเย็นนะเดี๋ยวเกิดมืดไว เพราะว่าเรามีภารกิจต้องไปฝั่งปากช่องกันต่อ ตามจริงต้องเนินหอมไปปากช่อง แต่ก็ดูแล้วไม่ไหวจ้า มาแวะนี่ก่อนแล้วกันเนาะ กินข้าวต้มมาจากเนินหอมกาแฟ เราก็เลยมาแวะทานข้าวนี่ก่อน เพราะว่าขึ้นเขาเขียวเผื่อคนเยอะไม่มีที่นั่งก็นั่งทานตรงนี้ก่อนดีกว่า นะ
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
ตอนนี้เป็นเวลา 10:30แล้วครับผม 10:37 นาทีเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เจอกับสัตว์ตัวแรกของเราคือ กวางไม่ใช่สิตัวที่สอง
ก็คือฉัน
เขาเขียวณเวลา 9:40 นาที เอ้ยเขา 10:40 นาทีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มอ 11 โมงกับ ขึ้นเขาเขียวครับผม แวะไหว้ศาลนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น การถ่ายวิดีโอก็เช่นกัน เมื่อยังพอมีแรงก็ถ่ายไป แค่เพิ่งขึ้นก็รู้สึกล้าๆได้ ปั่นมาเจอแดดพอถึงเขาเขียวไม่มีแดดมีอากาศเย็นๆครับผม บอกไม่ให้เร่ง ตอนนี้หัวใจอยู่ที่154ค่ะ เพิ่งเริ่มเอง เพิ่งเริ่ม Panee ลงสู่น้ำที่สองผ่านมาแล้วนะคะ กับการขึ้น เขาเขียวที่ผ่านมา9 เดือน โหดแท้ ความเร็วแค่4เองค่ะ นวดไป ข้างหน้า ให้เหนื่อยอีก พักก่อน ผ่านมากี่โลแล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ เหงื่อท่วม เฮ้ย มีรถบอกสู้ๆนะคะ น่ารักที่สุด
หืม มันไม่หมดเลย
ขอบคุณโปนะคะจอดถ่าย barrier ให้ ข้างบนจุดชมวิวแล้วค่ะ หอบเป็น แมว หอบเป็นแมว หอบเป็นแมวเลยจ้า หอบได้อีก
<laughs>
สามารถอะ
สามารถ
สุดยอดอะ เหมือนเก่ง เหนื่อยชิหาย สามารถอะ
สามารถ
ยอดอะ เหมือนเก่ง
เออ
ชิหาย เฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาละ ย่ำย่ำย่ำ เฮ้ยนึกว่ามาตรงนี้จะได้แดดดูได้เมฆ ตั้งแต่ขึ้นมาไม่มีแดดเลยครับผม จุดชมวิวครับ 11:30 พักก่อน ตัวเปียกไปหมด อย่างก็ฝนตก ถ่ายรูป ตอนนี้ยังอยู่ที่เขาเขียวเลยค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ เราต้องไปถ่ายบนเขาเขียวอีกค่ะ กว่าจะได้องศา กว่าจะได้ ภาพ เป็นนางร้ายในละครเหรอเนี่ย
ไม่เอาเข้ามาด้วย
เที่ยงค่ะ กับเขาเขียว ที่ฝน ก็ลงแล้วค่ะ กับเขาเขียวที่คนมากมาย ตอนแรกว่าจะกินข้าว สงสัยจะไม่ได้กินแล้ว เราลงกันเลยดีกว่า คนเยอะเกินไป เดี๋ยวใส่ผ้าแมสก่อนนะคะ จากที่เคยกิน ไข่เจียวกลายเป็นไข่ดาวแล้วครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงนะคะ ขึ้นมาบนเขาเขียวแล้ว เติมพลัง ข้าวไข่เจียวไม่มี มีข้าวไข่ดาวงั้นเราก็คงต้องขอผ่านแล้วกัน เอาไว้ <laughs> วันหลังค่อยมากินข้าวไข่เจียว วันนี้เขาเจียวไม่ทันกับคนเยอะข้างบนเนาะ ไปเที่ยงแล้ว อากาศมันเหมือนฝนจะตกด้วย ถ้าไงเดี๋ยวเราต้องลงปากช่องอีก เดี๋ยวไม่ทัน ไปกันค่ะ ไปดูกันสิ ถึงปากช่องกี่โมง เนื่องจากตรงนั้นคนเยอะนะคะ เราก็เลยไม่เดินไปถ่ายสักเท่าไหร่ ถ่ายแค่ป้ายตรงนี้ แล้วเราก็ไปกันครับผม มันจะขึ้นมาใหม่นะครับ เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งลงมาถึงแล้วครับ ขึ้น1ชั่วโมงลง10นาที โอ้ยปวดคอ ไปกันต่อ ปากช่อง ปากช่อง กี่โมง กี่โมง
กี่โมงเที่ยง31ครับ
หมายถึงตรงนี้เที่ยง31เราจะไปถึงปากช่องกี่โมง
รถมันจะแบบอย่างเงี้ย
แล้วมันจะแกว่ง
เราจะ
เติมพลังครับ
ยิ่งเร็วยิ่งต้อง ก้มลง
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าลงมาเท่าไหร่
47เนี่ย
เหรอ ตรงนั้นฉีกเด็ด ไม่ได้นะพ่อนี้ ต้องเซฟ ตาประทะลม ระนาดเอก ระนาด ระนาด ระนาดเอก แล้วเราก็เติมกันอีกหนึ่งปุก ลงมาแค่นี้หิวแล้ว อะไรคืออะไร บ่ายโมงครับ ครับ ร้านกาแฟ บ่ายโมง 12 นาที กับการลงด่านปากช่องเนาะ ก็กินกาแฟกันนี่คนละแก้วค่ะ ขนมปังคนละอัน หลังจากที่ไข่เจียวไม่มีเราก็เลยต้องมา ตรงนี้ร้านกาแฟ 17 องศา แต่ตอนนี้ไม่รู้กี่องศาเหมือนกัน ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองค่ะ เราลงฝั่งนี้ ขึ้นไปก็อยู่ที่2 ชั่วโมง <laughs> อันนี้ฝั่งปากช่องนะครับผม แวะเข้าห้องน้ำก่อน ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อแล้วเราก็ไปเลยค่ะ เพราะว่า อากาศอึมครึมมาก ขามาเจอแดดขากลับรู้สึกเหมือนเจอฝน เย็นๆค่ะ เย็นๆยังไงให้เหงื่อท่วม ไปไหว้ขอพรกันนะคะ บ่ายโมง เอ้ย บ่ายสองสิบแปดครับผม ต้องหลอยลงไปซื้อลอตเตอรี่ปะเนี่ย
ซื้อที่บ้านกันแล้วมั้ง
นะครับ บ่ายสองครึ่งพอดีแหละ ออกจากตรงนี้ ขาลง15 นาที ขาขึ้นเท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง นี่ขนาดตรงสีลงศิลาไม่ได้จอดถ่ายรูป ยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับกันมาเลย โอเค กลับไปขอพรนะคะ บ่ายสองครับผม ไม่ทันแล้วครับ น้ำตกอะไรนะ
เหวสุวัสด์เหรอ โอเค
หมดแรงแล้ว
ไป
รถอย่างเยอะ ว้าว เหนื่อย ช่วงพักก็ถ่ายได้ค่ะ ถ้า barrier คงไม่ไหว ข้างหน้าแล้ว barrier อยู่ข้างหน้านี่
ระวังรถด้วย ระวังรถด้วยนะ
สวัสดีนะคะ ลิงเต็มเลยอ่ะ ลิงเต็มเลย สวัสดีค่ะ โอ้ดูนั่งเก่า คัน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 
ทำได้ทำอะไรครับขอโทษครับ ระวังรถด้วยนะ ระวังรถด้วยนะครับน่ารัก ระวังรถด้วยนะครับ ได้เกียร์ต่ำยัง
ใช้อยู่
ได้อยู่ ฮะ
เหนื่อยชิหาย
<laughs> ธรรมดา ไม่ได้มาบ่อยๆ
ขอบคุณค่ะ ก็เบาไป
อ่า ไป สุดยอด สุดยอดสุดๆ
ทีนี้เรามาแวะถ่ายรูปกันที่จุดชมวิวนะคะ เราไปไม่ถึงตรงศิลาครับผม เพราะว่าตรงหินศิลาคนเยอะมาก เราก็เลยมาถ่ายตรงนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลืมเปิดใหม่ ตอนนี้อยู่ที่บ่าย 3 โมง เราก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยกรุบๆ เพราะว่าวันนี้ เราก็เลยมาแวะตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไหลลงกันแล้ว แดดไม่มีค่ะ อากาศเย็นๆ แต่เหงื่อท่วม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แปลก
ไม่มีห้องน้ำ ไปแล้วไปแล้ว ระวังระวังนะ
23 องศา กับ บ่ายโมง เอ้ยบ่าย 3 โมงครึ่งครับผม เว้ย ว้ายเช้าอ่ะ เฮ้ย เช้าอ่ะ บ่าย 3 โมงครึ่ง กลับศูนย์อาหารครับผมโน่น23 องศา อากาศเย็น ฉี่บ่อยแวะฉี่กันไปครับตอนนั้นแหละ ลงมาจากฝั่งปากช่องนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปเนินหอมกันนะ
เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอ
เดี๋ยวไปเติมพลังกันก่อนนะครับผม
อยู่ข้างฉันและก็เดินไปต่อ
บ่าย 3:48 นาที กับร้านกาแฟ 17 องศาอีกรอบครับผม
อะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
อ่า ได้ได้ อ่า
และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี
ไป
แค่
ไปไปไป
ก็วันนี้ก็ตั้งใจว่า3ด่านนะคะ ตอนแรกกะว่าถ้าเวลาทันเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟ 17 องศาใช่ไหม แล้วกะว่าเราอะถ้ามาทันแล้วมีแดดอยู่เนี่ย เราก็จะลงไปที่น้ำตกเหวสุวัต เพราะมัน 8 กิโล อยากรู้ว่า มันเป็นยังไง ไม่เคยมาทีนี้ไม่เคยลงไป แต่ก็เอาไว้โอกาสหน้ามาปั่นขึ้นเขาเขียวก็มาตรงนี้ทีเดียวกัน เพราะว่าปากช่องน่าจะหมดแรงหมดพลังแล้ว แค่นี้พอ ก็เดี๋ยวเติมพลังมาม่าหน่อยค่ะ เพราะว่าหิวไม่มีแรงแล้วหมดแรง เพราะว่ากินข้าวมาแค่ครึ่งจานแล้วก็ขนมปังไปหน่อยนึง ก็เลยติดหน้า สู้ๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ฝนไม่ตก มีแค่ไม่มีแดด แต่ตอนขามานี่แดดอย่างเยอะ งง อากาศเย็นแล้วค่ะ แดดไม่ออกแล้วว่ามีหมอกบนเขาเขียวเนาะเท่าที่มองขึ้นไป ตอนนี้ก็4:30แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็น่าจะลงกันถึงข้างล่างน่าจะ5 โมงกว่าก็รถก็ไหลๆมาเรื่อยๆกับแอ่งกระทะครับผม
และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบ
ฮ่าฮ่า
หายร้อนเลยเอ้ยหายหนาวเลย
อ่า สาวเกาสาวเกา
สาวเกา เกาขา
สาวเกา โอ้โหสาวเกา
ไปเลยครับ
โอ้โหย โอ้โหย มาม่าดีนะ
ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลอย แค่เธอไม่ต้อง
เหนื่อยที่หาย ไป5 โมงละ ภารกิจสามด่าน เย้ ขอบคุณครับคุณโป
อ้าว
เรียบร้อย
วิดีโอ
วิดีโอครับ
เช็คสนานเลย
<laughs> 5:30
นี่
ที่นี่โบลเบลมากครับ
5 โมง
เราลงมากี่โมง เราลงมา5:20
25ประมาณ
ลงมา เรียบร้อย5:30วนไปซื้อ <laughs> วนไปซื้อ อาการหนักครับวันนี้ แต่ก็สู้ๆสู้ๆครับ เรียบร้อยกับภารกิจ3ด่านของเรา ด่านที่4ไปไม่ทัน หมดเวลาซะก่อน ตอนแรกมีแดดนะ แล้วก็ไม่มีแล้วครับผม5:30ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณโป ขอบคุณออปติมานะครับ ที่
ท้องฟ้า